วินัยของผู้ครองเรือน สิงคาลกสูตร ตอนที่ 3 อรรถกถาสิงคาลกสูตรที่ 8 ในทีฆนิกายอรรถกถา ชื่อสุมังคลวิลาสินี มีข้อความว่า สิงคาลกสูตร มีบทเริ่มต้นว่า ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ ต่อไปจะพรรณนาบทที่ยากในสิงคาลกสูตรนั้น บทว่าเวรุวัน ในบทว่าพระวิหารเวรุวัน อันเป็นที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแต เป็นชื่อของอุทยานนั้น ได้ยินว่าอุทยานนั้นได้ล้อมด้วยไม้ไผ่ ประกอบด้วยซุ้มประตูและหอคอย โดยกำแพงสูง 18 ศอก มีแสงเขียว เป็นที่น่ารื่นรม ด้วยเหตุนั้นท่านจึงเรียกว่าเวรุวัน อันหนึ่ง ชนทั้งหลาย ได้ให้เหยื่อแก่กระแตในสวนเวรุวันนี้ ด้วยเหตุนั้นจึงเรียกว่ากลันทกะนิวาปะ อันเป็นที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแต มีเรื่องเล่าว่า ครั้งก่อน พระราชาพระองค์หนึ่ง เสด็จประพาสสวนณที่นั้น เสวยน้ำโสมจงทรงเมา บรรทมหลับในกลางวัน แม้ชนบริวารของพระองค์คิดกันว่า พระราชาบรรทมหลับแล้ว ถูกยั่วด้วยดอกไม้และผลไม้เป็นต้น จึงเลี่ยงออกไปจากที่นั้นๆ ครั้งนั้น งูเห่า เพราะได้กลิ่นเหล้าจึงเลื้อยออกจากโพรงไม้ต้นหนึ่ง มาอยู่เฉพาะพระพักตร์พระราชา ลูกเทวดาเห็นงูนั้นคิดว่าเราจะให้ชีวิตพระราชาดังนี้ จึงแปลงเพศเป็นกระแตมาแล้ว ทำเสียงใกล้พระกัน พระราชาทรงตื่น งูเห่าก็เลื้อยหนีไป พระราชาทอดพระเนตรเห็นกระแตนั้น ทรงพระดำริว่า กระแตนี้ให้ชีวิตเรา จึงรับสั่งให้จัดหาเหยื่อมาตั้งไว้ณที่นั้น รับสั่งให้ประกาศให้อภัยแก่กระแตทั้งหลาย เพราะฉะนั้นตั้งแต่นั้นมาที่นั้นจึงถือว่าเป็นที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแต อันหนึ่ง บทว่ากาลันทกานี้เป็นชื่อของกระแต บทว่าก็โดยสมัยนั้นแล ความว่าโดยสมัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกระทำกรุงราชคฤห์ให้เป็นโคจรคามแล้ว ประทับอยู่ณพระวิหารเวรุวัน อันเป็นที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแต บทว่า สิงคาลโก คหปติบุตโต เป็นชื่อของคฤหบดีบุตรนั้น บทว่า บุตรของคฤหบดีคือ คฤหบดีบุตร ได้ยินว่า บิดาของคฤหบดีบุตรนั้น เป็นคฤหบดีมหาศาล ก็คฤหบดีนั้นมีทรัพย์เก็บไว้ในเรือน40 โกฏ คฤหบดีนั้นถึงความเชื่อมั่นในพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นอุบาสกผู้โสดาบัน แม่ภรรยาของเขาก็ได้เป็นโสดาบันเหมือนกัน แต่บุตรของเขาไม่มีศรัทธาไม่เลื่อมใส ครั้งนั้นมารดาและบิดา ย่อมสั่งสอนบุตรนั้นเนืองๆอย่างนี้ว่า นี่แน่ลูก ลูกจงเข้าไปเฝ้าพระศาสดา เข้าไปหาพระธรรมเสนาบดีสารีบุตร พระมหาโมคคัลลานะ พระมหากัสสปะ พระมหาสาวก80 บุตรนั้นกล่าวอย่างนี้ว่า การเข้าไปหาสมณะทั้งหลายของพ่อและแม่ย่อมไม่มีแก่ฉัน เพราะการเข้าไปหาสมณะทั้งหลายก็ต้องไหว้ เมื่อก้มลงไหว้หลังก็เจ็บ เข่าก็ด้าน จำเป็นต้องนั่งบนพื้นดิน เมื่อนั่งบนพื้นดินนั้น ผ้าก็จะเปื้อนจะเก่า จำเดิมแต่เวลานั่งใกล้ ย่อมมีการสนทนา เมื่อมีการสนทนาย่อมเกิดความคุ้นเคย แต่นั้นย่อมต้องนิมนต์แล้วถวายจีวรและบิณฑบาตเป็นต้น เมื่อเป็นเช่นนั้น ประโยชน์ย่อมเสื่อม การเข้าไปหาพวกสมณะของพ่อและแม่ย่อมไม่มีแก่ฉันดังนี้ มารดาบิดาแม้สอนบุตรของเขาจนตลอดชีวิตด้วยประการฉนี้ ก็ไม่สามารถจะนำเข้าไปในศาสนาได้ ต่อมา บิดาของเขานอนบนเตียงมรณะคิดว่า ควรจะให้โอวาทแก่บุตรของเรา แล้วคิดต่อไปว่า เราจะให้โอวาทแก่บุตรอย่างนี้ว่า นี่แน่ลูก ลูกจงนอบน้อมทิศทั้งหลาย เขาไม่รู้ความหมายจากนอบน้อมทิศทั้งหลาย ลำดับนั้น พระศาสดาหรือพระสาวกทั้งหลาย เห็นเขาแล้วจักถามว่าเธอทำอะไร แต่นั้นเขาก็จะกล่าวว่า บิดาของข้าพเจ้าสอนไว้ว่า เจ้าจงกระทำการนอบน้อมทิศทั้งหลาย ลำดับนั้น พระศาสดาหรือพระสาวกทั้งหลายจะแสดงธรรมแก่เขาว่า บิดาของเธอจักไม่ให้เธอนอบน้อมทิศทั้งหลายเหล่านั้น แต่จักให้เธอนอบน้อมทิศเหล่านี้ เขารู้คุณในพระพุทธศาสนาแล้วจักทำบุญดังนี้ ลำดับนั้นคฤหบดีให้คนเรียกบุตรมาแล้วกล่าวว่า นี่แน่ลูก ลูกควรลุกแต่เช้าตรู่แล้วนอบน้อมทิศทั้งหลายดังนี้ ธรรมดาถ้อยคำของบิดา ผู้ที่นอนบนเตียงมรณะ ย่อมเป็นถ้อยคำอันบุตรพึงระลึกถึงจนตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นคฤหบดีบุตรนั้น เมื่อระลึกถึงถ้อยคำของบิดา จึงได้กระทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่า คฤหบดีบุตรลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ออกจากกรุงราชคฤห์เป็นต้น บทว่า ปุถูทิสา แปลว่าทิศมาก ความว่า บัดนี้คฤหบดีบุตรเมื่อจะแสดงถึงทิศทั้งหลายเหล่านั้น จึงกล่าวคำเป็นอาทิว่า ทิศเบื้องหน้า บทว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าไปแล้ว ความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้ายังไม่เสด็จเข้าไปก่อน เพราะพระองค์ทรงดำริว่าเราจะเข้าไปแล้วเสด็จออกไป แม้เป็นไปอยู่ในระหว่างทาง จึงตรัสอย่างนี้ บทว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทอดพระเนตรเห็นแล้วแล ความว่า ไม่ได้ทอดพระเนตรเห็นเดี๋ยวนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรวจดูโลกด้วยพุทธจักษุแม้ในตอนเช้าตรู่ ทอดพระเนตรเห็นสิงคาลกะคฤหบดีบุตรนั้น กำลังนอบน้อมทิศทั้งหลายอยู่ ทรงดำริว่า วันนี้เราจะกล่าวสิงคาลกสูตร อันเป็นวินัยของคฤหัสถ์แก่สิงคาลกะคฤหบดีบุตร ถ้อยคำนั้นจะมีผลแก่มหาชน เราควรไปในที่นั้น ดังนี้ เพราะฉะนั้น พระองค์เสด็จออกแต่เช้าตรู่ เสด็จเข้าไปยังกรุงราชคฤห์เพื่อบิณฑบาต อันหนึ่ง เมื่อเสด็จเข้าไป ได้ทอดพระเนตรเห็นสิงคาลกะคฤหบดีบุตรเหมือนอย่างนั้น ด้วยเหตุนั้น ท่านจึงกล่าวว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทอดพระเนตรเห็นแล้วแล บทว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับสิงคาลกะคฤหบดีบุตร ความว่า นัยยะว่า สิงคาลกะคฤหบดีบุตรนั้น ไม่เห็นพระศาสดา แม้ประทับยืนอยู่ไม่ไกล ยังนอบน้อมทิศทั้งหลายอยู่นั่นเอง ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเผยพระโอษฐ์ ดุจมหาปทุมกำลังแย้ม โดยสัมผัสแสงพระอาทิตย์ฉะนั้น ได้ตรัสพระวาจานี้ว่า ดูก่อนคฤหบดีบุตร เธอทำอะไรหนอ ดังนี้เป็นต้น บทว่าข้าแต่พระองค์ ก็ในวินัยของพระอริยเจ้าท่านนอบน้อมทิศกันอย่างไร ความว่า นัยยะว่าสิงคารกะคฤหบดีบุตรสดับพระดำรัสนั้นของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว คิดว่า ได้ยินว่าทิศที่บิดาของเรากล่าว ควรนอบน้อมทิศหกนั้นไม่ใช่ทิศนี้ นัยยะว่า พระอริยสาวกนอบน้อมทิศหกอย่างอื่นช่างเถิดเราจะทูลถามถึงทิศที่พระอริยสาวกพึงนอบน้อมแล้วจึงจะนอบน้อมดังนี้ สิงคาลกะคฤหบดีบุตรนั้น เมื่อจะทูลถามถึงทิศเหล่านั้นจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ในวินัยของพระอริยเจ้า ท่านนอบน้อมทิศกันอย่างไรเป็นต้นในบทเหล่านั้นบทว่ายถาเป็นเพียงนิบาต บทว่ากถังปณะนี้เป็นบทถาม บทว่ากรรมกิเลสทั้งหลายความว่าสัตว์ทั้งหลายจักเศร้าหมองด้วยกรรมทั้งหลายเหล่านั้น เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่ากรรมกิเลสทั้งหลาย บทว่าฐาเนหิแปลว่าด้วยเหตุทั้งหลาย บทว่าอปายะมุขานิแปลว่าทางแห่งความฉิบหาย บทว่าผู้นั้นคือ พระอริยสาวกผู้เป็นโสดาบัน บทว่า จุทัสสะปาปกาปะคะโตแปลว่าปราศจากบาปคือความลามก14อย่างเหล่านี้ บทว่าชะทิสาปฏิชาที แปลว่าปกปิดทิศหก บทว่า อุโพโลกะวิชยายะความว่าเพื่อชนะโลกนี้และโลกหน้าทั้งสอง บทว่า และโลกนี้อันพระอริยสาวกนั้นปรารภแล้วความว่าจริงอยู่เวรทั้งห้าในโลกนี้ย่อมไม่มีแก่พระอริยสาวกเห็นปานนั้น ด้วยเหตุนั้นโลกนี้เป็นอันพระอริยสาวกนั้นปรารภแล้วคือยินดีแล้วและสำเร็จแล้ว เวรทั้งหลายห้าย่อมไม่มีแม้ในโลกหน้าด้วยเหตุนั้น โลกหน้าเป็นอันพระอริยสาวกยินดีแล้ว เพราะฉะนั้น พระอริยสาวกนั้น เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ด้วยประการดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตั้งแม่บทไว้โดยย่อ บัดนี้เมื่อจะยังแม่บทนั้นให้พิสดารจึงตรัสว่า กรรมกิเลสสี่ที่พระอริยสาวกละได้แล้วเป็นไฉนเป็นต้น บทว่ากัมมกิเลโส ความว่า ชื่อว่ากัมมกิเลส เพราะกรรมนั้นเป็นกิเลส เพราะสัมปยุตด้วยกิเลส จริงอยู่ คนมีกิเลสเท่านั้นย่อมฆ่าสัตว์ คนไม่มีกิเลสย่อมไม่ฆ่าสัตว์ เพราะฉะนั้น ปาณาติบาตท่านจึงกล่าวว่าเป็นกรรมกิเลส แม้ในกรรมกิเลสมีอทินนาทานเป็นต้น ก็มีนัยยะนี้แล บทว่าอัฏฐาปรัง ความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสคาถาประพันธ์แสดงความนั้นต่อไปอีก บทว่าย่อมทำกรรมอันลามก ความว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า เพราะเมื่อพระองค์ทรงแสดงถึงบุคคลผู้กระทำแล้ว ผู้ไม่กระทำย่อมปรากฏ ฉะนั้นแม้ทรงตั้งแม่บทว่า พระอริยสาวกย่อมไม่ทำกรรมอันลามก เพราะพระองค์ทรงฉลาดในเทศนา เมื่อจะทรงแสดงบุคคลผู้กระทำก่อน จึงตรัสบทนี้ว่า บุคคลย่อมกระทำกรรมอันลามก ในบททั้งหลายนั้น บทว่าถึงฉันทาคติ ความว่าถึงอคติด้วยความพอใจ คือด้วยความรัก กระทำสิ่งที่ไม่ควรทำ แม้ในบทอื่นก็มีนัยยะนี้แล ในบททั้งหลายนั้น ผู้ใดทำผู้ไม่เป็นเจ้าของให้เป็นเจ้าของ ด้วยสามารถความพอใจว่า ผู้นี้เป็นมิตรของเรา เป็นผู้ชอบพอกับเรา เป็นผู้คบหากันมา เป็นญาติสนิทของเรา หรือให้ของขวัญแก่เราดังนี้ ผู้นี้ถึงฉันทาคติ ชื่อว่าย่อมทำกรรมอันลามก ผู้ใดกระทำผู้ไม่เป็นเจ้าของ ให้เป็นเจ้าของ ด้วยสามารถมีเวรกันเป็นปกติว่า ผู้นี้เป็นผู้มีเวรกับเราดังนี้ หรือด้วยสามารถความโกรธอันเกิดขึ้นในขณะนั้น ผู้นี้ถึงโทสาคติ ชื่อว่าย่อมทำกรรมอันลามก อันหนึ่ง ผู้ใดเพราะความเป็นผู้มีปัญญาอ่อน เพราะความเป็นผู้โง่ทึบ พูดไม่เป็นเรื่อง กระทำผู้ไม่เป็นเจ้าของให้เป็นเจ้าของ ผู้นี้ถึงโมหาคติ ชื่อว่าย่อมกระทำกรรมอันลามก อันหนึ่ง ผู้ใดกลัวว่า ผู้นี้เป็นราชวัลลภ หรือเป็นผู้อาศัยอยู่กับศัตรู พึงทำความฉิบหายแก่เราดังนี้ กระทำผู้ไม่เป็นเจ้าของให้เป็นเจ้าของ ผู้นี้ถึงภยาคติ ชื่อว่าย่อมทำกรรมอันลามก อันหนึ่ง ผู้ใดเมื่อแบ่งของอย่างใดอย่างหนึ่ง ย่อมให้ของเกินเป็นพิเศษ ด้วยสามารถความรักว่า ผู้นี้เป็นเพื่อนของเรา หรือร่วมกินร่วมนอนกับเรา ย่อมให้ของพร่องลง ด้วยสามารถความโกรธว่า ผู้นี้เป็นศัตรูของเราดังนี้ เพราะความโง่เขลา ไม่รู้ของที่ให้แล้วและยังไม่ให้ ย่อมให้ของพร่องแก่บางคน ให้ของมากแก่บางคน กลัวว่าผู้นี้เมื่อเราไม่ให้สิ่งนี้ พึงทำความฉิบหายแก่เรา ย่อมให้ของเกินเป็นพิเศษแก่บางคน ผู้นั้นแม้เป็นผู้มีอคติสี่อย่างนี้ ก็ถึงอคติมีฉันทาคติเป็นต้นตามลำดับ ชื่อว่าย่อมทำกรรมอันลามก แต่พระอริยสาวก แม้จะถึงสิ้นชีวิต ก็ไม่ถึงอคติมีฉันทาคติเป็นต้น ด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า พระอริยสาวกย่อมไม่ทำกรรมอันลามก โดยฐานะสี่เหล่านี้ บทว่ายศของผู้นั้นย่อมเสื่อม ความว่าแม้เกียรติยศ แม้บริวารยศ ของผู้ถึงอคตินั้นย่อมเสื่อม คือย่อมเสียหาย